สวัสดีค่ะ ช่อง Lek Ae Channel นะคะ ตอนนี้กำลังรอเวลาตักอาหารอยู่นะคะ แม่เล็กก็จะพาชมบรรยากาศในงานก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
จะฉีดกันโอ้โหแล้ว พี่น้องไม่กลัวนะ แต่ผมกลัว เว้นระยะหน่อยครับอย่าเข้าไปมุงอย่าเข้าไปเบียด อย่าเข้าไปกอดอะไรกันไม่เอา ที่เราก็กว้างขวาง ไปชุลมุนวุ่นวาย เดี๋ยวก็เกิดคลัสเตอร์วัดโคกเขมา ติด เพราะฉะนั้นอย่า ขอความกรุณาด้วย แยกแยกกันไป ไม่ฟังเลยประชาสัมพันธ์มาตั้งแต่เช้าแล้ว ว่าไอ้โควิดมันยังไม่ไปจากเรา นะ ด้วย บรรดาศิษย์หลวงพ่อพระมหากำไรทุกๆร้าน ขอความร่วมมือ อย่าให้เกิดคลัสเตอร์วัดโคกกระเป๋า ตอนนี้บรรดาซุ้มอาหารยังเข้ามาไม่พร้อม
หมายเลขทะเบียนรถ สามทอผู้เท่าขอฐาน สาม
โอ้อันนี้เขาแจกเสื้อค่ะ คนเยอะมาก มีขนม ปีนี้แจกของเยอะมาก โอ้คนเยอะค่ะ คนเยอะ คนเยอะ แต่ซุ้มอาหารก็เยอะมากเลยเหมือนกัน นะคะมี ประชาชนมาแบบ ซุ้มอาหารเยอะมากค่ะ คนเยอะมาก อันนี้กฐินวัดโคกเขมานะคะ
ตอนตอนนี้จะประมูลภาพหลวงพ่อตนและมาถึงด้วยเอาว่า จะประมูลสองพักข้างบนด้วย
อืมผัดหมี่อันนี้นะทานมาก
ตามเวลาที่เราได้บอกไว้
สาธุสาธ
คือเก้าโมง
ุ
ประมูลภาพหลวงพ่อ นะครับหลวงพ่อตนที่อยู่ข้างบนเนี่ยแล้วก็หลวงพ่อ
อุ้ยตรงนี้คนเยอะมาก
ขยับรถนะครับ หมายเลขทะเบียน
เดี๋ยวได้เดินจับซุ้มไปแจกอาหารด้วยกันนะคะ
สาม
ทุกคน
สามห้าเจ็ดศูนย์กรุงเทพมหานคร ทะเบียนรถนะครับยี่ห้อรถก็ยี่ห้อรถโตโยชิช่วยขอความกรุณาช่วยขยับรถได้หน่อยครับ ขออนุโมทนาบุญ ให้กับคุณ
นิดหนึ่ง นะ แต่พี่น้องอย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งจำหน่ายนะ ร้านอาหารทุกร้านขอความร่วมมือด้วย ยกเว้นน้ำดื่ม คือน้ำดื่มที่บางท่านอาจจะหิวน้ำต้องการจะทานน้ำ
แม่เสือเปิดฝาแม่เสือเปิดฝาหม้อให้หน่อย
เราไม่ว่ากันเรื่องนั้น
เงี้ยว
ส่วนในด้านอาหารหนัก
เอเค
ขอสักเก้าโมงนะครับ พร้อมๆกัน
นี่พ่อเอ๋
ถ้าท่านเปิดร้านนี้ร้านเดียว
ขออนุโมทนาบุญ
คนก็จะไปแย่งกัน
ให้กับคุณบุญชัยคงดีใจ ร่วมเป็น
เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ
พฤษภามิถุนาเตรียมหายาก
สวัสดีค่ะ ช่อง Lek Ae Channel นะคะ
ตายคาบ้าน
วันนี้แม่เล็กมาเปิดซุ้มอาหารที่กฐินวัดโคกเขมาค่ะ
เอาฟัง เจ้าภาพกฐินครอบครัวทุกๆคณะทุกๆกอง
วันนี้ก็จะมี ของแม่แม่แม่เล็กก็จะมี
เมื่อท่านนำพุ่มกฐินของท่านมาตั้งที่กองอำนวยการนี้แล้ว
กระเพาะปลากับน้ำดื่มนะคะ เพื่อนๆ
ทุกๆพุ่มทุกๆกอง
รับบุญด้วยกันนะคะวันนี้กฐินวัดโคกเขมาค่ะ
อาจารย์จากโรงเรียนวัดโคกเขมาก็จะได้จับ ถุงในถุงนั้นจะมีปากกาหนึ่งด้าม แล้วก็จะมีกระดาษหนึ่งใบ จะเอาปักไว้เอาใส่ไว้ในพุ่มพระป่าของท่าน
วันนี้ปีนี้เปิดสองซุ้มนะคะซุ้มน้ำกับซุ้มกระเพาะปลาค่ะ
เมื่อท่านนำพุ่มนั้นเวียนรอบโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่าพ่อเอ๋ก็ตักอ่ะตักกระเพาะปลา
ท่านจะนำปัจจัยมานับ นับเสร็จแล้วนะครับนะ ชื่อเจ้าภาพไว้พร้อมทั้งปัจจัย แล้วท่านก็รวบรวมไว้ แล้วท่านก็จะนำเอาไปถวายเราก็ ครอบครัว เดี๋ยวไปเอาเลย
พระทหารถวายพระคุณเจ้าหลังหัวโตนะครับการ แต่ขอความกรุณาเว้นระยะห่างด้วยมองดูร้านไม่ยอมเว้นเลย แต่เชื่อนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยขายดีเหมือนเทน้ำว่า ท่านจะต้องรับผิดชอบชีวิตพวกเรา เพราะฉะนั้นพวกเราให้ความร่วมมือกับท่านด้วย กาดอย่าตกเว้นระยะห่างด้วย นะเรียกว่าหลวงพ่อพระมหากำไรนี่ก็ ท่านใจอ่อน ลูกศิษย์มาบอกอย่างโน้นอย่างนี้ท่านก็เอาเอาก็เอาธรรมดาที่อื่นเขาไม่จัดหรอก ตักบาตรดาวดึงส์นะองค์พระปฐมยังไม่จัดเลยวัดโคกเหมาจัด เพราะเขาเห็นความสามารถของหลวงพ่อ ว่าจะพอบอกกับบรรดาศิษยานุศิษย์ได้ขอความร่วมมือการ์ดอย่าตก อย่าให้เกิดคลัสเตอร์มาขึ้นมา ถ้าไม่เกิดคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมาแล้วต่อไปหลวงพ่อจะทำอะไร
อ่าพระคุณเจ้า
ทางราชการเขาก็อนุญาต
พระคุณเจ้า อ่าตอนนี้นิมนต์ลำพระไตรมาอีกสิบไตรนี่ครับที่มาเอามาที่กองอำนวยการเนี่ย พระไตรนิมนต์มาอีกสิบไตรครับช่วยสามเณรหน่อย
ตัวตายเทียบกันไม่หน่อย เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวพาไปดูขบวนแห่รอบโบสถ์กันนะคะขบวนแห่รอบโบสถ์จ้า
ไอ้สามทุ่มนี่ของใครครับเนี่ย นายกพุ่มเลยนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งานบุญงานกฐินโคกเขมาค่ะ งานบ้านแม่เล็กก็ เสร็จเรียบร้อยเก็บของกลับบ้านนะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงรับบุญด้วยกันค่ะทุกคน
เอากระป๋อง กระป๋องพุ่มพระป่าท่านใดที่ยังไม่ได้มีปากกาหนังสือ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่มีกระดาษ เอาก็นำมาตั้งแล้วก็นำสายสายสูตร สายสูตรจะโยงมาจากในโบสถ์เอามาพาดไว้ที่พุ่ม เมื่อทำการอนุโมทนากฐินเสร็จแล้ว ท่านจึงจะต้องได้ทำการนะครับการนับปัจจัยของท่าน ว่าพุ่มของท่านนั้นมีปัจจัยเท่าไหร่ นะแล้วก็เขียนใส่ไปในกระดาษ ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้ เมื่อทำการเขียนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ท่านก็จะได้เรียนเชิญนะครับให้ไปนำไปถวาย หลวงพ่อในโบสถ์นะฮะ อันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้าย
ทำบุญเสร็จแล้วดูอิ่มบุญหน้าอิ่มบุญ กลับบ้านแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบายน้องน้ำพูขอบคุณครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บาย
เอาไปบูชา นะเพราะว่าเป็นรูปองค์หลวงพ่อเปิ่น ที่เราให้ความ